โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอบคำถาม DM นะครับเป็นคำถามที่สำคัญมากๆเลยที่ผมได้รับในช่วงนี้นะครับเพราะได้รับบ่อยมากๆเลยคือ พี่ชินมีพัฒนาการที่สามารถสร้างทั้งความแข็งแรงและสร้างหุ่นที่ดีได้ขนาดนี้ได้อย่างไร เนื่องจากว่าผมตามนะครับตามอันนี้ตามคำถามนะครับผมตามพี่มาเนี่ยประมาณ3 ปีแล้วนะครับแล้วก็พี่พัฒนาการอย่างมากเลยในช่วงปีหลัง keyword อยู่ที่ปีหลังนะครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมอยากจะตอบคำถามนี้เลยที่บอกน้องเลยว่าผมทำอะไรนะครับเป็นทิปส์เลย ข้อแรกข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยที่ทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงมากเลยนะครับก็คือ ผมค่อนข้างที่จะ ทำตามใจตัวเองนะครับทำตามใจตัวเองหลักๆเลยนะครับก็คือเนื่องจากว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเรารู้ว่าเราชอบทำสิ่งไหนนะครับเราก็ทำสิ่งนั้นอันนี้คือปรัชญาหลักเลยที่ทำให้ผมพัฒนาได้อย่างมากในช่วงปีหลังนะครับเพราะว่าอะไรนะครับลองคิดดูนะครับคิดตามผมดูแต่ก่อนเนี่ยผมก็ได้ลองโปรแกรมหลากหลายมากนะครับที่ได้ทดลองกับตัวเองมีโค้ชนะครับคือโค้ชที่เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปจ้างนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่ผมไปขอคำแนะนำมานะครับก็ขอคำแนะนำลองดูตารางผมก็ลองเล่นนะครับซ้อมไปซ้อมมาชอบไม่ชอบมีช่วงที่พัฒนาแล้วก็หยุดพัฒนาแต่สุดท้ายพอเรามาตระหนักว่ามันเกิดจากการที่เราชอบสิ่งที่ทำเนี่ยสมมุติว่าผมชอบมากๆเลยในการที่จะเดินเข้ายิมแล้วก็โหนบาร์500 ครั้งแล้วผมรู้สึกว่าตอนเล่นมันรู้สึก feel ดีมันปั๊มมากแขนปวดมากนะครับเดินเข้าไปในยิมปุ๊บอยากจะ deadlift สัก10 เซตมันจะผิดไหมแต่เราชอบมากนะครับในการที่ทำกิจกรรมนั้นที่ได้ทำโปรแกรมนั้นก็ลองคิดดูถ้าเพื่อนๆทำสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ไหมมันก็ไม่น่าจะได้นะถึงคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนก็ตามต่อให้เป็นโค้ชเทพแค่ไหนมาเขียนโปรแกรมให้เราเนี่ยแต่ถ้าเราไม่ชอบอะเราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นเราไม่ได้ชอบการกระทำนั้นเราไม่ชอบโปรแกรมนั้นเลยแต่เขาบอกว่าอันเนี้ยใช้ได้ผลใช้ได้ผลใช้ได้ผลบอกเลยครับยังไงก็ไม่ได้ผลเพราะว่าใจเราปฏิเสธตั้งแต่แรกแล้วฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยก็คือว่าพยายามหาสิ่งที่เราชอบทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าอันเนี้ย work ได้ผลแต่การ work เนี่ยมันก็ไม่ใช่ work แบบมั่วๆไม่มีหลักการนะมันก็คือเกิดจากการทดลองทั้งหมดนะครับที่เราได้ทดลองทำอาจจะลองโปรแกรมนี้แล้วลองโปรแกรมนั้นแล้วเอามาปรับประยุกต์มีหลักการคือเรามีหลักการในการที่ทำแล้วก็ตระหนักตลอดวิเคราะห์ตลอดดูผลลัพธ์ตลอดสิ่งที่ทำเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ประมาณไหนประมาณไหนนะครับแล้วผมเนี่ยจะ base เป็นหลักเลยคือจะเอาแต่ใจจะชอบมากเลยที่ว่าได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบหลังๆผมก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับโปรแกรมก็จะเป็นแบบว่าถ้าวันไหนผมอยากจะโหนบาร์ผมก็ยังจะโหนบาร์500 ทีเหมือนเดิมผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่าเรามีพัฒนาการมากลองวิเคราะห์กันดูนะครับว่าตารางที่เพื่อนๆเล่นตอนนี้เราชอบจริงๆหรือเปล่าเราได้คิดเองจริงๆหรือเปล่าสิ่งที่ผมได้ทำแล้วก็ทดลองแล้วเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยก็จะมีโปรแกรมนึงนะครับผมอาจจะใส่ไว้ใน description ให้เพื่อนๆนะครับก็เป็นโปรแกรม Hero Training System นะครับที่ผมเขียนขึ้นมาเอง เขียนขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่าเรา ชอบในการเล่นสไตล์นั้น ทดลองแล้วได้ผลลัพธ์มาก มีเหตุ มีผล มีความเข้าใจที่ง่ายนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไป พอทำแล้วเราก็เห็นผลแล้วก็เลยแบ่งมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ทดลองกันดูนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบโปรแกรมผมนะครับ ก็ไม่ต้องเล่นครับ แค่นั้นเอง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ได้ชอบมันก็จะไม่เห็นผลลัพธ์นะครับไงก็ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามได้ค่อนข้างกระจ่างนะครับ เลือกทำสิ่งที่เราชอบเรามีความสุขกับมันสนุกไปกับโปรแกรมนั้นๆ ไม่ใช่ว่าพอฝืนทำไปเนี่ยมีคนเขาบอกมามีใครเขาบอกมามีโค้ชคนนั้นบอกมา หรือไปก๊อปโปรแกรมดาราไปก๊อปโปรแกรมนักกีฬาคนอื่นมา มันต้องเกิดจากเราเองนะครับไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่าคำถามนี้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับที่ผมตอบก็ลองดูนะครับไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับกด subscribe ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ความรู้ได้ข้อมูลฟิตเนสทั้งเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มความแข็งแรงลดไขมันต่างๆ ลองกด subscribe ดูนะครับข้อมูลฟรีๆให้เพื่อนๆอีกเยอะแยะเลยนะครับเจอกัน